สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ ตอนนี้ป้าเปียกอยู่หน้าบ้าน มารอพี่ปอย เราจะออกไปทำงานกันนะคะ ป้าก็เลยอยากจะมาทักทาย เอฟ ซี พี่น้องของเพื่อนลูกหลาน ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะคะ ป้าก็เลยอยากจะทำคลิปบ้างนะคะ ตอนนี้ก็ นั่งอยู่ในสวนหน้าบ้าน อืม ก็ได้ยินเสียงนกร้อง แต่โทรศัพท์ก็ถือด้วยมือ อยู่ข้างหลังป้านี้ก็คือป้ายกระท่อมชมจันทร์ที่ทรุดโทรมไปนะคะ ตัวหนังสือก็ เอ่อ หายไปเกือบจะหมดแล้วนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่แน่ไม่นอนนะคะ เมื่อวันเวลาผ่านไปอะไรอะไรมันก็เปลี่ยนแปลง ทั้งสุขภาพร่างกายของคน ทั้งเรื่องราวต่างๆนะคะ มันก็เปลี่ยนไป เมื่อคืนนี้ป้าก็ดูไลฟ์ของช่องหนึ่งนะคะ ก็รู้สึกว่ามันมีแปลกๆเหมือนกันนะคะ ไลฟ์สดของช่อง YouTube ที่เราเคยรู้จักนะคะ ที่เราเคยก็คุ้นเคยก็เห็นหน้าค่าตากันอยู่ทุกวัน ถ้าหากเข้าไปดูนะคะ ก็รู้สึกว่าพูดแปลกไปจากเดิม แล้วก็มี YouTube หลายๆช่องที่จับประเด็นเอามาพูดมาคุยกัน ว่าเหมือน เออ เกิดอะไรขึ้นนะ ถึงฤดูกาล เขา เขาบอกว่าถึงฤดูกาลย้ายข้างว่างั้นนะคะ ถึงฤดูกาลย้ายข้างก็มีหลายช่อง เอ่อ ทีเดียวในการที่ เอ่อ อยากจะย้ายข้าง อันนี้ป้าเปียกคงไม่พูดถึง YouTube ทั่วโลกนะ ที่ป้าพูดนี้ ทุกท่านก็คงจะรู้แล้วแหละว่าป้าพูดถึง ลุงพลป้าแตนแล้วก็ยูทูบเบอร์สองฝั่งนะคะ ที่เขาเรียกกันแต่ไหนแต่ไรมาว่าคนละฝั่ง ฝั่งตรงข้ามอะไรแบบนี้เนาะ แต่ว่ามันมีปรากฏการณ์ที่มี YouTube หลายช่องเหมือนกันที่เหมือนกับจะย้ายข้าง แล้วก็มีแต่ละแต่ละช่องที่จะย้ายข้างนี่ก็คือเคยถล่มกันแบบสะบั้นหันแหลกมาแล้วทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ไม่รู้นะว่าคอนเทนต์อะไร แต่น่ากลัวจัง เหมือนป้าเปียกเนี่ย เป็นทำช่อง YouTube เป็นช่อง YouTube ธรรมดาธรรมดา อยู่แบบหน่อมแนม อยู่แบบเมาะเมาะแม่แม่ ก็ไม่อยากมีปัญหามีเรื่องกับใครก็ทำถ่ายทำ เอ่อ เรื่องราวชีวิตของตัวเองบ้างอะไรบ้าง การทำงานบ้างไปนะคะ ก็มันก็ไม่มีอะไรหวือหวา แต่ว่าเราก็ได้เห็น เห็นข่าวคราวในช่องที่เขาหวือหวากันอยู่เสมอเลยนะคะ นับวันนะคะ ใกล้วันเวลา วันเวลานั้นใกล้เข้ามาแล้ว วันเวลาอะไรที่ป้าเปียกหมายถึง ทุกท่านก็รู้แหละว่าเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ซึ่งเป็นวันที่ศาลจะอ่านคำพิพากษาตัดสินในเบื้องต้นนะคะ คดีลุงพล เอ่อ เราก็เราก็ท่านๆก็ทราบกันอยู่เนาะ ยิ่งใกล้วันเข้ามา การ เอ่อ พูดนะคะ คำพูดแล้วก็การตอบโต้ โต้ตอบกันก็ยิ่งดุเดือดนะคะ บางครั้งมีบางช่องมีบางคนก็ใช้คำว่าดุเดือดเลยนะคะ ป้าก็เข้าไปดูเลาะดูหลายช่องเหมือนกัน ส่วนมากป้าก็จะไม่ค่อยมีเวลาดูก็ดูบ้าง ดูช่องนั้นบ้างช่องนี้บ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็คือไม่ได้ดูจนจบคลิปหรือจนจบไลฟ์เป็นชั่วโมง ก็ดูพอรู้เรื่องว่า เอ่อ ข่าวคราวอะไรมีความเคลื่อนไหวอะไรนะอะไรแบบเนี้ย ที่ป้าจะดูนานหน่อย แล้วก็ดูจนจบคลิปจบไลฟ์ ถึงแม้ว่าจะดูย้อนหลังก็คือลุงพลป้าแตนแฟมิลี่แล้วก็มนโอมนั่นแหละ ที่จะได้ดูจนจบคลิปจบไลฟ์นะคะ ส่วนมากช่องอื่นๆก็จะดูบ้างอะไรบ้าง พอรู้เรื่องราว แล้วก็จะไปเลาะดูหลายๆช่องอะไรแบบนี้เพื่อที่จะรู้ว่าสถานการณ์เป็นยังไงป้าจึงรู้ว่ามีความดุเดือด มีความฟาดฟัน มีอะไร เอ่อ ก็เยอะนะ เยอะ ต้องบอกว่าเยอะมากจริงๆตอนนี้ ทุกคน ทุกฝ่ายนะคะ ทั้งสองฝ่ายก็ว่าได้ คนอื่นๆที่เขาไม่ได้อยู่สองฝั่งนี้ เขาก็คงจะติดตามข่าวคราวเป็นธรรมดานะคะ ก็คงจะอยากจะรู้เหมือนกันว่าศาลจะตัดสินยังไง ก็คงคงอยากจะรู้ข่าวเป็นธรรมดาคนที่ไม่ใช่ เอฟ ซี หรือไม่ใช่ยูทูบเบอร์ของทั้งสองฝั่งทั้งสองฝ่ายนะคะ แต่สำหรับเราเราท่านๆที่เป็นยูทูบเบอร์สายลุงพล หรือสายฝั่งตรงข้ามหรือ เอฟ ซี ของลุงพลป้าแตนทั่วไทยทั่วโลกนี้เราก็ใจจดใจจ่อเหมือนกัน อยากรู้อยากทราบข่าวคราว อยากทราบผลว่าการตัดสินจะเป็นอย่างไร เราฝ่ายลุงพลป้าแตนก็คอยให้กำลังใจนะคะ แต่ว่าคนที่ เอ่อ คอยพูดตัดกำลังใจ ต้องบอกว่าพูดเพื่อตัดกำลังใจนี้ก็เยอะเหมือนกันนะ ก็ ก็มีหลายช่อง เท่าที่ป้าไปดู ลุงพลป้าแตนจึงต้องเพิ่มความอดทน เพิ่มความแข็งแกร่งขึ้นอีก เป็นอย่างมาก อีกหลายวันอยู่นะ หลายคนบอกว่าไม่ไม่นานเลย เวลาเร็วมาก ผ่านไปเร็วมาก เขาคงจะ เอ่อ จดจ่ออยากทราบข่าว อยากรู้ เอ่อ ผลตัดสินจะเป็นยังไงด้วยใจร้อนรนด้วยใจรุม เอ่อ เร่าร้อน รุมเร้า อะไรก็ว่ากันไป แต่สำหรับเรา ก็ แต่ว่าป้าว่ามันยังอีกนานหลายวันเลยแหละเนาะ เขา เขาบอกว่าอีกไม่นาน อีกไม่นาน อีกไม่นาน ใกล้แล้ว เขานับวันรอเลยนะ บางคนจนนับถอยหลัง เหลือเท่านั้นวัน ขึ้นไลฟ์แต่ละวัน ป้าก็เห็นทำคลิปแต่ละวัน เหลือเท่านั้นวัน แล้ว เหลือน้อยเต็มทีแล้ว เหลือเท่านั้นวันแล้ว แล้วมันก็จะมีนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้เนาะ นู่นนี่นั่นป้าคงไม่ต้องอธิบายเนาะ ทุกท่านก็น่าจะเห็นข่าวคราวในช่องต่างๆแล้วนะคะ ว่าเขาพูดอะไรกันนะคะ แต่สำหรับป้า ป้าว่ามันยังมีเวลาเหลืออีกหลายวันเลยแหละนะคะ วันนี้เพิ่งจะวันที่ยี่สิบเอ็ดเองนะคะ เพิ่งจะวันที่ยี่สิบเอ็ดเอง คุณลุงก็เพิ่งกลับมาจากค่ายนะคะ เมื่อเช้านี้คุณลุงกลับมาถึง คุณลุงกลับมาถึงแล้วเมื่อเช้านี้นะคะ กลับมาถึงจาก ที่คุณลุงไปค่ายครอบครัวที่เพชรบุรีนะคะ เพชรบุรี ก็ พรุ่งนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะ พรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์ที่เราจะต้องเข้าโบสถ์ใช่ไหมคะ ตามความเชื่อของ เรา แล้วก็ วันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ วันจันทร์ ยังจะมีค่ายอีกนะคะ เป็นค่ายรวม คราวนี้เราเรียกว่าค่ายรวมเขตก็มีหลาย เอ่อ คริสตจักรหลายที่หลายแห่งนะคะ ที่จะมารวมกันอยู่ที่พิบูลนะคะ อยู่ที่พิบูลก็จะมีการจัดค่ายอีก โอ้โห ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า นี้ก็เหมือนกับว่า เอ่อ ก็ ป้าก็เตรียมเคลียร์งานสรุปงานประจำเดือนแล้ววันที่ ยี่สิบหก ป้าก็จะไปสรุปงานประจำเดือน โอ้โห งานอั้นเลยนะคะ งานเยอะมากจนถึง จะบอกว่าถึงสิ้นเดือนไม่ได้ เพราะว่ามันมีทุกเดือนเลย แม้สิ้นเดือนก็ยังไม่ได้พักนะคะ สิ้นเดือนนี้วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาพอดีเลยนะคะ มีการอบรม แล้วก็สามวัน วันที่หนึ่งที่สองพฤศจิกาด้วยนะคะ มีการอบรม นัดสำคัญด้วยนะคะ ซึ่งป้าก็ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไง นะคะ ว่าจะมีโอกาสได้ไปให้กำลังใจลุงพลป้าแตนไหม เราก็อยากไปนะ มีความตั้งใจว่าอยากจะไปนะคะ พี่น้อง คือเราให้กำลังใจกันมา ตลอดสามปีกว่า ถึงเวลาสำคัญ ถึงห้วงเวลาที่ลุงพลป้าแตนน่าจะต้องการกำลังใจมาก กับการที่จะ ฟัง การตัดสินนั้น จะอย่างไรก็ตามจะผลจะออกมาเป็นบวกเป็นลบสำหรับลุงพลป้าแตน เราก็อยากจะให้กำลังใจ เพราะว่าเราไม่รู้จริงๆนะคะ หลายฝ่ายก็ได้แต่วิเคราะห์กันไปต่างๆ นานา ฝ่ายไหนวิเคราะห์ก็เหมือนกับว่าเข้าข้างตัวเอง มันเราไม่รู้เลยจริงๆในแต่ละฝ่ายในแต่ละคน เอาเป็นว่าเรารอฟังพร้อมกันในวันที่ สามสิบเอ็ด เลยก็แล้วกันนะคะ เอฟ ซี พี่น้องของเพื่อนลูกหลานสำหรับคลิปนี้ป้าก็ฝากไว้สั้นๆ เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ